สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้มา
Previously on Hardline.
พบกับ
Planes go up, trucks come down.
Red Play หรือเรียกสั้นว่า
Whose operation is this?
RP อีกแล้วครับผม
Some shitbird named Remy Neltz.
กับเกมที่มีชื่อว่า
Nels!
The Battlefield Hardline
Burn the gun down! I took the deal.
แล้วตอนนี้
You, Stoddard, take it all.
เราก็รู้แล้วว่าสโตดาร์ดกับใครนั้นร่วมมือ
You're surrendering!
Leave it alone, partner.
กัน
Before evidence arrives.
คืออุบอิบเงินนั่นเอง อุบอิบของกลางว่างั้น
But that's not...
แต่มัน ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือ
Yes, you own. Well, I disagree with your basic assessment of the facts.
ผมไม่เห็นด้วยนะ ครับที่คุณประเมินราคาจากความเป็นจริง
No, I understand.
ไม่ผม เข้าใจข
Thank you for your time.
อบคุณที่สละเวลานะครับ อ้าวใครล็อกแรก
That was the Honorable Naomi Kushner.
เมื่อกี้ฉันคุยกับ นาโอมิอะนะ
Little thing about Judge Kushner around these parts?
พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจ ของเขาเป็นพวก
Left-wing hack.
คอมมิวนิสต์อะนะ
Unless the good judge won't give me a no-knock warrant for
ใช่ ถ้าพวก เราตัดสินใจได้ถูก
known associates of Neltz.
แล้วก็สามารถที่จะสาวไปถึงตัวของเนล ได้
And that's just...
แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละ
War games, war rules.
สงครามที่มีกฎเกณฑ์อะนะ
Captain Dawes,
Mendoza,
ท่านดอเวสครับ เมโดซ่า
the three of us are tribal council,
พ วกเรา3คนอะนะเป็นส่วนหนึ่งของสภาดัง
and I'm very aware that we're having problems with one of the members of our tribe.
นั้น ฉันค่อนข้างที่ จะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะมีปัญหากับพวกเขา แล้วใครว่ายังไง อุบอิบตัง อ้าว
He didn't take the money.
แล้วโยนตังเขาไม่ได้เอาเงินมาเอ้า งงละคราวนี้ พระเอกยังไง
You were testing me.
อ้าวคุณทดสอบฉันเหรอเนี่ย
Well, we had to know if we could trust you.
ใช่เ พราะจะรู้ว่าฉันเชื่อใจนายได้
You know, from the very beginning, your partner assured me that we could.
หรือเปล่า นะ การเริ่มต้นที่จะเป็น partner ที่ดีแล้วก็คือเราต้องเชื่อมั่น
Now,
แล้วตอน นี้
you said that Neltz
เห็น คุณบอกว่า
was talking about a deal with Stoddard.
เนลตกลงอะไรกับสโตดาร์ดเลย
Yeah, he sure did.
ใช่เขาตกลง
Well, I need you to go back to Neltz's office and get me something that I can take to Internal Affairs.
กัน แต่ฉัน ต้องการให้นายไปที่ ออฟฟิศ ของเนลอะนะแล้วก็ดูว่ามีข้อมูลลับอะไรอยู่
I realize that a hurricane's incoming, detectives,
ฉันรู้ นะว่าเฮอริเคนกำลังจะมา
but this can't wait.
แต่ฉันรอไม่ได้นะเรื่องนี้
Yes, sir.
ครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัด ยาพารา <laughs> ถ้าฝนตกก็อัดยาพาราไปเดี๋ยวก็หาย แล้วตอนนี้เรามากับใคร มาเดทกัน2คน อ้าว
Jesus!
พระเจ้าช่วยเอ้ย
CSI's already been through here.
CSI
What's the point?
เคยมาที่ นี่เขามาทำไมเนี่ย
Well, they weren't looking for evidence against Stoddard.
เขาคงไม่ได้มาหาหลัก ฐานเพื่อจับสโต
Look, we find anything, we go directly to Dawes.
ดาร์ดหรอก เราก็แค่หาหลักฐานแล้วก็เอา ไปให้ดอเวสนะ
This goes to Internal Affairs. Dawes can't control what happens.
ถ้าสมมติเรื่องนี้มันรั่วไหลออกไปดอเวสจะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เธอเชื่อใจดอเวสเหรอฮะ
You do trust Dawes, right?
Stoddard going down doesn't look good.
สโตดาร์ดเป็น คนที่ไม่น่าเชื่อใจที่สุดแล้วแหละ
For anyone.
Stoddard's dirty.
<laughs> สโต ดาร์ดมันสกปรก
You know it, I know it.
คุณก็รู้ฉันก็รู้
I'll keep watch out here.
เดี๋ยวฉันจะอยู่ลาดราวดูที่นี่
You go inside,
คุณเข้าไปข้างใน
find the evidence we need to take him down.
แล้วก็หาหลักฐานเอาผิดกับเขาละกัน
Gladly.
เยี่ยม ดูเหมือนกับพระเอกเรานี่จะ มีปัญหากับสโตดาร์ดตลอดเลย <laughs> หมั่นไส้เป็นการส่วน ตัว
Hey, I'm gonna look around the building, maybe poke through the trash.
เดี๋ยวฉันจะดูข้างนอกบริเวณที่ก่อสร้างนะแล้วก็คุ้ยถัง ขยะ
Good idea. Just stay in touch.
ความคิดที่ดียังไงติดต่อมาเป็นระยะ
You think Stoddard has friends inside the department?
ศพ คุณคิดว่าสโตดาร์ดเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราไหม จะเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่
Probably.
ไหม
Dirty cops look out for each other.
ไอคนสกปรกแบบนั้นน่ะเหรอ
Let's hope they didn't pull any evidence.
<laughs> ฉันหวังว่า พวกเขาคงยังไม่เอาหลัก ฐานไปนะ
Wouldn't surprise me. If Stoddard was stupid, he'd be in jail.
ไม่แปลก ใจเลยถ้าสมมติสโตดาร์ดจะถูกจับเพราะว่าเขาโง่เนี่ย น่ากลัว เอ้า ไอ้นี่มันถูกกันเหรอ เอ้า อะไรแล้วไปทางไหนเนี่ย หลังจากหามาตั้งนาน โอ้ แม่ต้องเดินมาทางนี้ ศพเกลื่อนน่ะ ดูดิ โห ศพที่เรายิงทั้งนั้นเลย ยิงไปได้ยังไงวะเนี่ย เป็น10 10 20ศพ ตอนนี้เราจะมาล่าท้าผีกัน วิญญาณเต็มไปหมด เฮ้ย มีศพตรงนั้นด้วยเหรอ ไม่เห็นจำได้เลยว่ายิงตรงนั้น <laughs> นี่เราขึ้นมาถึงแล้ว โอ้โห นั่นไง ไอเนลมันตายตรงนั้นเนี่ย อันนี้อะไรอะ เดี๋ยว ได้หลักฐาน โอ้ย นี่มันโคเคนนี่ โคเคน เดี๋ยวนะ รูปหมาเล่นไพ่ ทำอะไรได้ อ๋อ มีไอ้นี่ซ่อนอยู่ เดี๋ยวลองใส่โค้ดหน่อย แล้วมันรู้เหรอว่าโค้ดอะไรเนี่ย เอ้า ได้ปะ เอ้า ไม่ได้ สงสัยต้องใช้อันนี้ดู
Okay, bet I can figure out this code.
นี่ไง ได้โค้ดมาแล้ว โห อย่างฉลาดอ่ะ ลายมือแล้วรู้ได้ไงว่าไหนกดก่อนวะ เอ้ย
Bingo.
อ้าว บิงโก
Remy Nelson insurance policy, take one.
นี่คือหลักประกันของเนล
Friday night,
วันศุกร์ตอนกลางคืน
August 14th,
วันที่ 14 สิงหาฉันกำลังจะไปพบกับส
I'm going to meet with Stoddard.
โตดาร์ด
Sounds like the next step is coming up with partnership terms that work for both of us.
ฟังดูเหมือน ว่าพวก เราจะ ขยับความสัมพันธ์ในการเป็นหุ้นส่วนอีกระดับหนึ่งแล้ว
I think if you
Stoddard.
โซดาร์ด
Got you.
จับแกได้แล้ว
Kai,
อ้าวใครฉันกำลังลง
I found something.
ไปข้างล่างนะ
I'm headed downstairs.
ฉันเจออะไรบางอย่าง
Good. I'm down here now in the shipping container.
เยี่ยม ฉัน อยู่ข้างล่าง ฉันอยู่ในตู้สินค้า เราได้หลักฐานมาละ ที่จะจับตัวไอ้สโตดาร์ด
What'd you find?
ได้อะไรมาบ้าง
Nelson Stoddard, on tape.
นี่ เนลกับสโตดาร์ด อยู่ในเทป
Now when we go to IA, it's not our word against his.
นี้ ถ้าพวกเราไปที่ IA แล้วก็พวกเขาดิ้นไม่หลุดแน่
Remy was storing his cash somewhere. I bet Stoddard's looking for it too.
เนล เก็บเงินไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง ฉันคิดว่าส โตดาร์ดคงหาทางอยู่
Look in there.
ดูนี่สิ
What the hell is this?
นั่นอะไรเนี่ย
Some bullshit I don't pretend to understand.
ฉันคงทำเป็นไม่เข้าใจไม่ได้
But I looked online, and the only place that sells that crap is a store called
นะแต่มันดู เหมือนกับเป็น ร้านขาย
Domo Roboto in Top.
ที่ชื่อว่าโดโมโรโบโต อยู่ที่ห้าง
Wouldn't be storing his cash there.
เฮ้ย เขาไม่เก็บเงินไว้
Nope.
ที่นั่นเหรอ
That's why I got the warehouse's address.
ไม่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงได้ที่อยู่คลังสินค้าที่นี่
Worth a drive-by.
หวังว่าคงคุ้มกับค่ารถนะ และแล้วเราก็ได้เบาะแสใหม่มา เป็นคลังสินค้าที่จะเก็บไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ย อ่ะ เราไปดูกัน โหลดนานจัง มาละ
My advice? Don't go in through the front door.
คำแนะนำนะ อย่าเข้าไปทางหน้าประตู ฝนตีหน้าใคร
If Stoddard comes out without me, assume the worst.
ถ้าโซดาดออกมา แล้วไม่เจอฉันแล้วก็ให้คิดว่ามันเลวร้ายที่สุด
I always do!
โอเค ปิดประตูใส่หน้าผู้หญิง
Nick, I just got word from CP about a suspicious van.
นิกฉันได้ข้อความ จาก CP มา
I'm gonna follow it, okay?
ว่ามีรถตู้น่าสงสัยฉันตามไปก่อนอ้าว
Yeah, all right. Just stay in contact.
โอเคยังไงติดต่อมาด้วยนะ นั่นไงใครไป ละ
Lousy time for a hurricane, huh?
ไปกับรถตู้ฉันเกลียดช่วงที่มีเฮอริเคนที่สุดเลย แต่แล้วเราก็ฉายเดี่ยวตลอด แล้วเราไม่เข้าหน้าประตูจะเข้าตรงไหนวะ ไหนมีทางอื่นให้เข้าด้วยเหรอ คุยอะไรกัน
I got two buildings.
มีตรงนู้นตรงนู้น
Lots of guards.
Remember what Dawes said, Mendoza.
เดี๋ยว ต้องตัวนี้ก่อน
Don't worry about reading these guys their rights.
ขอเก็บตัวนี้ให้เรียบร้อย อย่าเพิ่งหันมา จับเลยนี่เอาต่อยหน้าซะ เฮ้ย ถ้าจับนี่เราจะได้เงิน500ได้ค่า EP แต่ถ้าเราแค่เทคดาวมันเราจะได้เงินแค่100เดียว ตรงนั้นมีหนึ่ง ตัวนั้นมีหมายจับด้วย มันคุยเรื่องสโตดาร์ดกันอยู่ แต่ว่าสโตดาร์ดน่าอยู่ข้างใน ต้องเรียกร้องเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วเข้าไปยิงมัน
This place looks locked up.
อ้าวเฮ้ยโอ้โหไม่โดน นี่แน่
CP suspects restrained.
จับได้หนึ่งตัวแล้ว
10-4, 30.
ตามหมายจับโอ้ยเราเรียกกำลังเสริมมาแล้ว นี่แน่ เอาช็อตอุ้ย ใส่เสื้อเหมือนกันเลยนะมึง หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนนี่แน่ล่วงไปซะ ใครโกโกฮะใครโก ตรงไหนอีก ข้างบนมีอีกสองเหรอโอ้ยยิงไปทางไหนวะนั่นน่ะ เอาหูยเอายังไม่ตายยังไม่ตาย นี่แน่ เต็มเต็มคอหอยแล้วจะเข้าไปข้างในแล้ว
I can get in through there.
เดี๋ยวโอ้ยใครยิงเหลาวะโอ้ย นี่แน่เต็มเต็ม
When you find Stoddard, just let him talk.
ถ้าเจอโซดาด ก็คุยกับเขาก่อนนะฉันหวังว่าเขาคงโดนใส่ร้ายอ่ะ
Hopefully he'll say something incriminating.
ไหน
Guys, I don't care about your weed.
อ้าว โซดาดอยู่นั่นไงฉันไม่สนใจ
Right? It's in 2 years, it's going to be legal anyway.
เรื่องไอ้ฝิ่นหรอกนะเพราะใน2 ปีเนี่ย
What I want to know is which one of you moved Neltz's cash.
มันจะถูก กฎหมายแต่ถ้าสนใจว่าเงินของเนล หายไปไหน
He promised us that money, asshole.
เฮ้ยเขาตกลงเรื่องเงินกับพวกเราแล้วนะอ๋อใช่โอเคแต่นั่นมันเมื่อวานตอนนี้ฉันเป็นบอสใหม่ของพวกนายแล้ว
Yeah, okay. As of yesterday, I'm your new boss. Do you understand what that means?
นายเข้าใจที่ฉันพูด ไหม
What would you say if you were working a case and some asshole shows up and tries to take the credit?
นายจะบอ กว่านายมีปัญหาเพราะมีคนเอาเงินไปเนี่ยนะ ฮะ
I would say,
ใช่ ฉันก็แค่จะพูดกันอะนะ
let's talk about it. Huh?
แค่มาพูดกัน
So,
เฉยๆ
let's go do that.
ปะงั้นเราไปพูดทางนู้น กันดีกว่าปะ
Shall we?
เราไปสุยตูดกันทางนู้น แล้วตอนนี้พระเอกเรารู้ แล้ว
He just took a few guys downstairs.
ว่าไอ้สโตดาร์นั้นไม่ได้ถูกใส่ร้ายแต่ว่า
Okay, follow him.
จริงแบบ มันเป็นหนอนบ่อนไส้จริงๆอ่ะ มันเอาเงินไปจริงๆ มีลูกน้องมาอยู่ตรงนู้น เอ๊ะ ทำไมเสียงแหลมๆอะไรวะ
That doesn't even sound like Nelms.
คือเหมือน ประมาณว่า
He spent weeks getting that voice right.
มันล้อเลียนเสียงของเน
For like 3 days it was
ลอะไรประมาณนั้นเมื่อ กี้
James Mason sounding.
<laughs> ลูกน้อง
No waffle sounds like James Mason. That's what about a dozen people told me. I kind of like
ไอ สองตัวนั้นอยู่ตรงนู้นไม่ได้อ่ะ
Oh, I see. You prefer strawberries in your waffle.
อ๋อ ตุ๊กตาหน้าตาเป็นเน ลโอ้โหกินได้ไงเนี่ยเอามาขาย
Well, there is no accounting for taste, I suppose.
แล้วก็ขายแบบเหมือนประมาณว่าอย่างไงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Anyway,
ขาย
get back to work.
ฟอกเงินน่ะ <laughs> น่ารักมากตุ๊กตา โดนเก็บไปซะโดนเก็บไปซะอุ้ยมีคนรู้ตัวแล้ว เดี๋ยวยิงก่อนเอาเฮ้ยไม่โดนอีกโอ้โห
You need to follow Stoddard downstairs.
เฟลอีกแล้ว โอ้ย ต้องตามเนวไปแล้วไม่ต้องตามโตดาด โอ้ยโอ้โหยิงลางแตกหมดเลยเดี๋ยวหาที่กันบางก่อน มาดิมา ประกันอย่างแรงอ่ะ ปิวกระเด็นโอ้โหระเบิดแก๊ส ระเบิดควัน ทางนี้หรอล่วงไป ล่วงไป เด็กสองตัวอยู่ข้างหน้าโอ้โหเต็มหน้าเลย นี่มีเอียงหลบยิงด้วยนี่แน่เอาเฮ้ย มันไกลไม่ค่อยตายอ่ะ เหมือน damage มันน้อยถ้าเรายิงระยะไกลนี่แน่ ยิงโดนไหล่มันโอ้โห ระเบิดควันหนอ มีอีกไหมเนี่ย หมดละ ป่ะเราลงไปข้างล่างดีกว่า เฮ้ยเบื่อไอ้ตรงงัดนี่แหละไม่รู้มันจะงัดอะไรเยอะแยะวะ คิดว่ามันน่าจะเหมือนเป็นการโหลดฉากป่ะแต่แบบ ให้มันเนียนๆแค่นั้นอะ ตรงนี้ยังไม่มีใคร มีลูกน้องหนึ่งตัวอยู่ตรงนู้นใช่ด้วย ซูมกัน เฮ้ย ทำอะไรอยู่ เล่น .a หรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ต้องโดนฟรีดนี่แน่ ไอเหน่งไอเหน่งมานี่ จับมัน จับมัดนี่แน่กระแทกหัวกระแทกพื้น ดู อ๋อมันปลูกฝิ่นในนี้เหรอโอ้โห
A grow house.
ไทยกับพวกรัสเซีย
Oh boy.
นั่นไงสโต ดาร์ด
And there's Stoddard.
โหอย่างเจ๋งอะ แบบเนียนๆแบบปลูกฝิ่นในนี้แล้วก็ ไม่มีใครเห็นนะเพราะมันอยู่ใต้ดินอะไรมาไอ้นี่อะไรเนี่ยเมาฝิ่นหรือเปล่าเนี่ยเมากัญชาเมากัญชาเมากัญชาอ๋อนี่สลบไปซะ ตรงนู้นมีอีกหนึ่งตัว แหม เล็มกัญชาจะมาดูดอะดิ จิก โอ้ยตรงนั้นมีอีกหนึ่งตัว เฮ้ยอุ้ยเกือบเห็นเกือบเห็น จะเอาไงดีวะเนี่ยตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีโอ้โหแล้วมันเดินเข้ามาละ เอาไงเนี่ย โอ้โหขึ้นมาด้วยอ่ะ ถอยก่อนถอยก่อน จะหันไปไหมเนี่ย ต้องใช้ปืนอันนี้ยิงให้มันแบบ สลบ ตอนนี้มันหันไปละเราเก็บไอ้ตัวข้างบนก่อน ตัวข้างบนตัวข้างบนเนาะ ไอ้แน่เต็มเต็ม ไปต่อ ทำไมไอ้นั่น ทำอะไรอีกตัวนั้น ตัวนั้นหันหลังหันหลัง นี่แน่ต้องยิงระยะใกล้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวแบบพลาดอีก
What do you think they're talking about in there?
I think Stoddard is explaining the way things are going to work.
What's that gonna be?
มันคุยเรื่องสโตดาร์ดกันอีกแล้วแสดงว่าสโตดาร์ดนี่
Drugs.
มีความสำคัญกับไอ้พวกนี้มากเลยนะ
We take the risk, they take the money.
ฟีดนี่ดูดบุหรี่กันเหรอดูดกัญชาเหรอโอเคตัวนั้นเหรอไอตัวเอ้าเฮ้ยทำไม take down อีกตัวหนึ่งวะโอ้โหดูดิ อุ้ยแล้วเดี๋ยวเอ้าไม่โดนหัวมันอีกนี่เต็มเต็ม ตัวนั้นเหรออ่ะยิงเหรอยิงเหรอ ชอบปืนนี้มากปืนนี้อย่างแรงอ่ะ ปืน คล้ายๆปืนแมกนัมปะ ที่เราเข้าไปข้างใน บุกเข้าไปเอ้า โซดาดเอ้า ยิงไอ้นั่นตายเลยเหรอ โห
Funny meeting you here.
Hilarious.
วางปืน ลงเดี๋ยวนี้
Put your gun down.
How about I just holster
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Drop the goddamn gun!
วางปืน ลง
Nick, let's just talk about it.
นี่ เราพูดกันดีๆก่อนไม่ได้เหรอ ฉันกำลังตามไอ้รถตู้คันนั้นไป
Negative. Do not engage them.
เข้าใจแล้วแต่อย่าไป ปะทะกับมันนะเข้าใจไหมเอาเฮ้ยนี่
Find out where they're going.
โอ้โหเกิดบ้าอะไรเนี่ยเอาโซดาช่วยเรา
Nothing. Nothing to worry about.
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรต้องกังวล อ้าวโซดาตกลงเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเอ้า อะไรอีกเนี่ย
Can't arrest me if we're both dead.
ไม่เอาหน้านายจับฉันแม่เหรอพวกเราตายทั้งคู่เนี่ย เอานิกไปแล้ว
Come on, Mendoza. Time to get the hell out of here.
เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนเมโดซ่า
I got
นี่แน
torching the Elsa's operation.
่ มีใครสักคนกำลังเผาที่นี่ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
Come on, Stoddard.
นี่แน่
Be in a burning building.
โหโดนยิง ระยะไกลวะ
This is the one to be in.
ไอ้ เรารู้บูเองเลย
Can't you tell these guys to back off?
บอกให้พวกเขา ถอยไปไม่ได้เหรอโซดาด
Doesn't really work like that, Mendoza.
ฉันคิดว่าคงไม่น่าได้ผลนะแล้วไม่อยู่ดีมันยิงเราวะที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โซดาเป็นพวกมันไม่ใช่เหรอ อยู่ดีมาเก็บโซดาซะงั้น งง ไอ้แน่ หรือว่าพวกนี้ไม่ใช่พวกเดียวกับสโตดาร์ด ไม่มี
I'm parked out back.
ฉันจอดรถอยู่ข้างหลังอ่ะไปเลย
Keep going.
เรียบร้อย โอ้โหนี่เป็นวัน
Oh, yeah. Another beautiful Miami day.
ที่ไมอามี่นี่อากาศ แจ่มใสจังเลยนะใครอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่
Hi, where are you?
ที่ปาล์มคอร์ด
You're at the mall.
อยู่ที่ห้างไงนะ
I'm pretty sure they were by the...
ใช่ฉันกำลังตามพวกเขาไปเฮ้ย
Kai?
ใคร
Get over here!
ต้องมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
Kai!
ใคร
Sounds like she needs backup.
ดูเหมือนเธอต้องการความ ช่วยเหลืออย่าพึ่งเราต้องคุยกันก่อนเฮ้ยเมโดซ่า
Fuck that man, I'm taking you in. Your partner, she's in trouble.
คู่ของนายกำลัง ขอความช่วยเหลือเขากำลังมีปัญหานะ
That means we help her. Come on, my car's over here.
ไปเถอะรถฉันอยู่ตรงนี้แม่งเอ้ย เฮ้ย พระเอกเรานี่บ้าปะเนี่ย ใครจะโดนยิงตายหายแล้ว จะมาตรงฉินอะไรขนาดนั้น มาถึงปาล์มคอร์ดแล้ว
The store's pretty deep inside the mall,
ไอ้ร้านนั้นมันอยู่ค่อนข้างลึกอะนะ ในห้างนี้ไปหาเธอกัน
so let's go get her. And Nelt's usually had a few guys in the mall in case something went down.
เนวอ่ะมันมีพวกมันอยู่แล้วไหนจะบวกกับ
That plus the guys Kai was after,
ที่ใครกำลังตามล่า อยู่แล้วไหนจะ
plus whatever the hell else is going on.
บวกกับเรื่องบ้าที่มันกำลังเกิด ขึ้น
You know it's not gonna be easy, right?
นี่มัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เนี่ยแต่เธอเป็นคู่ของฉันนะ
She's my partner. Oh, yeah?
โอ้ใช่
That used to be my job.
แต่ฉันก็เคยทำงานนั้นมา ก่อนแต่ฉันก็นั่นใจว่าแกก็ต้องทำแบบเดียวกับฉัน
I'm sure you would have done the same for me. Let's just go.
งั้นก็ไปเถอะ โตดามันจะบอกว่ามีทั้งคน ทั้งปัญหานู่นนี่มีทั้งเฮอริเคนโอ้โห อะไรจะมรสุมมันมากขนาดนี้เนี่ย ตัวนั้นเหรอ มันยังไม่เห็นอุ้ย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  ดีนะมันตายเจอไม้กายสิทธิ์โชว์ไปทีสลบเลย <laughs> บั๊กอะไรเนี่ย ไอตัวนั้น ทางขวามีหนึ่ง น่าจะอยู่ข้างบน อันนี้มีใคร กำลังแบกกล่องอยู่หุ้ย อ๋อไอ้นั่นแบกกล่อง โอ้โหเดี๋ยว หลบซ้ายก่อนหลบซ้ายก่อน
Was there a reason we had to do this now?
เกือบ เห็น เดี๋ยวรอให้มันเอากล่องไปก่อน แล้วกล่องไม่เปียกกันนั่นเหรอจะแบกอะไรอยู่นะ เอาไอตัวนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวฟีดก่อนฟีด
You're under arrest.
ฟีด
That's it!
จำได้ว่ามึงใส่เสื้อตัวเดิมเลยนะ ใช้หน้าตาเดิมเลยอ่ะ งัดอีก งัดอะไรเยอะแยะเนี่ย เอาไม่งัดอ่ะ กว่าจะงัด เอา มีห้องรักษาความปลอดภัย นิก สถานีรักษาความปลอดภัย
Japanese toy.
เนวอ่ะมีร้านขายของเล่นญี่ปุ่นอยู่ที่นี่ฉันคิดว่าเขาน่าจะซุกเงินไว้ที่นั่นนะ นิกฉันอยู่ที่โดโมโรโบโต้คุณอยู่ไหน
Kai!
ใคร
Kai, I can hardly hear you.
ฉันไม่ ค่อยได้ยินเธอเลย
Whatever she said.
ดูเหมือนว่าเธอจะแย่นะ งั้นเราต้องรีบไปแล้ว น่าจะโดนปะทะอยู่ หาเรื่องตลอดเลย
Now. Please.
หยุดเลยอีดำหยุดนี่แหละ จับโดยละม่อม ต้องรีบไปหน่อยเอาหุ้ยอีกตัวหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งเหรอฮะทำอะไรวางปืนลง จำได้ part ที่แล้วหน้ามันก็อย่างนี้เลย <laughs> เอาหน้าเดิมๆนี่มีตู้ถ่ายสติ๊กเกอร์ด้วย ตรงนั้นข้างหน้ามีหนึ่ง อย่าเพิ่งหันมาอย่าเพิ่งหันมาเราต้องหมอบด้วยนะเราต้องค่อยๆคลานไป ไม่งั้นมันรู้ตัวเวลาเราวิ่งไปเสียงมันดังนะ ตอนนี้มีคนจับฝีเท้าของเราได้เราต้องลงไปข้างล่าง
I heard something over here.
เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงแมวไม่มีอะไรหรอก
Over here is where I heard it.
นั่นแหละ ไปแล้ว รีบไปก่อนแล้ว งัดอีกโอ้โห จะงัดอะไรเยอะแยะเนี่ย นะโหลดเข้าไป เหมือนได้ยินเสียงอะไรอะ เฮ้ยอะไรเคลื่อนที่
Get in the security room and look for Kai.
โอ้ย ตกใจหมดเหมือนมีพลังงานบางอย่าง เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอ๋อคนยิงปืนเนี่ยนี่ เอ้า ใช่ป่ะเหมือนเสียงปืน
Nick!
นิก
Domo Roboto!
โรโบโตอยู่ข้าง หน้าเนี่ยนั่นห้างของเนลนี่
That's Nelson's store! It's got plenty of customers.
โอ้ดูเหมือนกับลูกค้าเยอะนะเนี่ย <laughs> รีบรีบมา
Mendoza, hurry! These guys are all over me!
หน่อย
How did that cop get in there?
ฉัน โดนล้อมอยู่ นี่ไงช่วยอยู่เดี๋ยวค่อยแอบ stealth อ้าวเฮ้ยมัน รู้ตัวแล้ว
Way ahead of you, man.
หันมานี่แน่
I need you here now, Nick!
โอ้โหรู้แล้วก็มาแล้วไง โอ้โหเต็มเต็มเลย นี่แน่
Come on, Mendoza,
อ้าวเมโด ซ่า
before this place comes down on top of us.
ไปก่อนเลย กำลังไปแล้ว เปิดประตู
Kai.
ใคร
Kai!
Hey.
อ้าว ปลอดภัยอยู่เป็นไรไหม
Hey, you alright?
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
You know. Sure. Dawes is on his way.
โดเวสกำลังมา
We're supposed to meet him by the courtyard.
ฉันคิดว่าเขาคงอยู่ที่
Good.
สวนอะนะ
We might take Stoddard in.
เราจะได้คุยเรื่องโซดากันโว้
Oh,
ใจเย็น
more of Nelson's guys are coming.
ตอนนี้เรื่อง ของ
We might need him to get out of
คนของเนลกำลังจะมาที่นี่เพราะเราต้องการความช่วยเหลือจากเขาเฮ้ได้ยินไหมนิก แกต้องการฉันอยู่นะ <laughs> กวนตีนมากโซดา
Stop right there!
หยุดเดี๋ยวนี้นะอ้าว โห มันไม่หยุดไงตัวด่าเลยต้องยิง
Just like old times.
มันดูเหมือนเวลา เก่าๆกลับมาเลยนะใคร
Huh, Kai?
Stoddard.
I just meant, you know, all of us working together.
ก็ใช่ ฉันหมายถึงว่าพวกเราทุกคนน่ะนะ
Yeah, don't get used to it.
เฮ้ยฉันไม่ เคยทำงาน
As soon as we get out of here, we're taking you straight to IA.
อะไรกับแกแบบนี้นะ พวกเราจะพาแกไปที่ AIA
Get out of here part first.
<laughs> ไปทำประกัน
Okay?
ยังไงตอนนี้เราก็ต้อง เหมือนประมาณว่าไอ้โซดาบอกว่ายังไงก็ออกไปจากที่นี่ก่อนมึงอย่าเพิ่งมาอะไรกับกูมากมายแล้วหรือ คือไอ้นิกมันก็นะพระเอกเรามันก็ พูดแต่เรื่องโซดาอย่างเดียวอะคือจะเอามันเข้าคุกให้ได้อย่างเดียว ไม่รู้ว่ามันเก็บโกรธแค้นอะไรมากมายเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไร เอา อะไรอะ อ๋อโอ้ยพายุเข้าพายุเข้าเอาเฮ้ย ตกใจหมดยิงเลยโอ้ยพวกมันรู้ตัวแล้ว ตอนนี้พายุเข้ามามากขึ้นทำให้แบบ ทัศนวิสัยกับพวกแบบของมันอาจจะร่วงลงมาหาเราได้ แต่คงไม่มีอ่ะ น่าจะเป็นแค่ prop เฉยๆนี่แน่ ไหนใส่สูทเนาะใส่สูทร้านเดียวกันใช่ไหมนี่แน่ หน้ามึงเหมือนกันทุกคนเลย เหลือกระสุนไม่เยอะ เดี๋ยว เอาทำไมไม่เอียงเอียงละอ๋อถ้ามันอยู่ขอบมันจะเอียงให้ ชอบระบบนี้มากเลย เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอยิงอะไรวะยิงโซฟาเหรอ ฮะ โอ้โห ฝนเหมือนตกแรงขึ้นมาเนี่ย ต้องรีบไปก่อนแล้ว โอ้โห โอ้โหพายุ เฮ้ยของมัน โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรมาวะเฮ้ยเดี๋ยวลบโอ้โหเกือบโดน เฮ้ยเกือบตาย โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เราหลบไม่ทันนี่ตายแน่ๆ โอ้โห เหี่ยวหัวไปนิดเดียว แล้วเข้าไปข้างในก่อนงัดอีกวะเนี่ยงัดอีกวะเนี่ยอ้าว เราเจอ Dawes get to Dawes ออกมาข้างนอก เรานัดกับ Dawes ไปที่นี่ เฮ้ยพระเอกบอก เหนื่อยเหลือเกิน ดูหน้าไทยเหมือนเดินย่ำอยู่กับที่ป่ะวะ
Well, Nick.
อ้าวนิกจับเลยนี่นะนี่แน่ไอ้
Sergeant Carl Stoddard,
โซดา
you have the right for once in your goddamn life to remain silent.
แก มีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เข้าใจไหม ตี
Anything you say can and will be used against you in a court of law.
แล้วก็ คำพูดทุก คำจะเป็นหลักฐานในชั้นศาล
That's enough.
เมโดซ่าพอแล้ว หัวหน้าเรามาแล้ว
Everything you need to know is on here, Captain.
ทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ที่นี่หมดแล้วหัวหน้า
Let me guess.
ให้ ฉันเดานะเขาเป็นคนเริ่มสงครามยาเสพติด
He started the drug war. Encouraged one crew
เขาสนับสนุนใครบาง คน
to wipe out another until none of them was left.
เพื่อเก็บ กวาดคนที่เหลือใช่ไหม
None except his, sir.
ยกเว้นคนของเขาอ่ะ
I have a lot of evidence linking Nels to
หลัก ฐานฉันมี มากพอที่จะสาวไป
a rogue Miami detective, but it's all vague.
ถึงตัวเนลแล้วก็สาวถึงตัวคนที่ทรยศเรา แต่มัน ยังคลุมเครือ
I had a lot of faith that you would find the last conclusive piece, and you did.
อยู่แต่ฉัน ศรัทธา เลื่อมใสในตัวแกมากที่หาชิ้นสุดท้ายเจอขอบคุณมาก
Thank you.
เดี๋ยวอ้าวเฮ้ยหัวหน้าทำหล่นอ้าวหัวหน้า ทำไมทำอย่างเงี้ย
Hey, Nick,
อะไรวะ
just so you know,
เฮ้ยแกรู้ไหม
I really appreciate you saving my ass back
ฉัน ดีใจมากที่แกช่วยฉันอะนะอ้าวแสดงว่าเราไปช่วยสโตดาร์ดอะ ดิ
above and beyond.
ใช่ป่ะเพราะเราไปทำลายหลักฐานที่จะสาวไปถึงตัวสโตดาร์ดได้แม่งเอ้ยอ้าวใครก็เป็นอีกคนนึงอะไรวะเนี่ย
Nick, don't.
IA is going to find a stack of cash back at your apartment.
IA เจอเงิน ของคุณ ที่อพาร์ตเมนต์
$33,000.
33,000 ดอลลาร์ เรื่องจริงใช่ไหม
The exact sum that Nels moved in his last transfer.
มันตรง กับบัญชีที่เนลโอนครั้งล่าสุด
So the question, of course, will be,
คำถามคือ
what did you do with the rest of it, detective?
ทำไมเงินไปอยู่กับแกล่ะฮะ
What the hell are you doing?
เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
Oh, Kai went to bat for you.
อ้าวพระเอก โดนใส่ร้ายใครพยายามเตือนแก
More than once.
Why didn't you just take the damn money?
ให้ โอกาสแกหลายครั้งทำไมเธอถึงไม่เอาเงินนั้นไปฮะ อ้าว
Is that what this is about?
ต้องแบบนี้ใช่ไหม
Nick, we tried!
พวกนิกพวกเราพยายามแล้ว
I was so certain that we would find a place for you with us.
ฉันมั่นใจว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันได้ แต่ไม่
You're convinced that you're just one of the good guys,
แก คิดว่าแกเป็นคนดีคนเดียวเหรอฮะ
aren't you? There's no such thing, son.
แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก อ้าว โถ่เอ้ย คือ ทั้งกรมตำรวจเป็นคนไม่ดีหมดเลยโอ้โห แล้วพระเอกเรานี่ตรงฉินไง โดนใส่ร้ายโดนเอาเงินยัดเข้าไปในบ้านยัดในอพาร์ตเมนต์ซวยเลย ตอนนี้ episode ต่อไปเราต้องเข้าคุกโอเคครับยังไงผมขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันแล้วยังไงพบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ